ลังใจให้
ครับ
ครับสู้ๆนะครับหมอหนุ่มครับ
เรามานั่งเนี่ยว่าจะเอาไงดีพี่ก๊กนิวเข้ามาเนาะแล้วก็มีแรงใจเมื่อกี้นั่งอยู่คนเดียวมันทำไงดีวะ
ครับ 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 ยังไงยังไงก็หมอหนุ่มก็ยังไงก็ยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปครับไม่มีหนีใช่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ ก็ถอยถอยเถอะมาให้เจ้าหน้าที่แล้วเนาะ
อืม
ทำตามกฎเกณฑ์ของรัฐบาลกฎเกณฑ์ของกรมป่าไม้
ใช่แต่ว่าช่วงนี้นี่ก็มีข่าวว่ายูทูบเบอร์หนีจากลุงพลไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยรับรองไม่มีหนึ่งในนั้นไม่มีหมอหนุ่ม
ก็นี่ยังยังอยู่นะหนึ่งผมก็ยังอยู่
ครับ อ่า ครับใช่
ก็เห็นยังอยู่ถ่ายเอาไว้ใคร
ใช่
วันนี้ดูนะนักข่าวเขาก็มาถ่ายกันเยอะใช่ไหมถ่ายลุงพล
อืม ครับ
แล้วก็ทนายตั้ม
อืม
คุณก็สอดส่งว่า
ว่า YouTube ยังอยู่ไหมอ่า
YouTube มีกี่คน ยังอยู่ไหม
ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคือ เราฟังแต่สื่อข้างนอกเนาะ
แค่นี้ก็เห็นแล้วเดี๋ยวดูข่าวนะ
อ่า ใช่
หลังรถลุงพล
อืม
YouTube เต็มเลย
อ่า
ทีแรกผมจะขึ้นรถลุงพลไปด้วยปรากฏว่ามันบอกว่าเต็ม
อ่า อืม
แล้วคิดดูอยู่ก็ไม่อยู่
ครับ
อ่าผมก็เลยต้องมานั่งเฝ้าหน้าบ้านลุงพลให้ครับ
ครับอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับหมอหนุ่มครับสู้ๆกันไปเนาะพวกเราเนาะ
ครับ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  ครับผม ครับ
อยู่ด้วยกันไปก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไป
อืมครับผม
ครับ